ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่ห้าร้อยหกสิบห้าแสงกระจายออกไปบนท้องฟ้าภาพเงาอ่อนเยาว์ยืนอลังการพร้อมกับเสื้อผ้าโบกสะบัดขณะที่ถูกห่อหุ้มด้วยแสงคล้ายกับหยก ดวงตาเขาราวกับดวงดาวที่สามารถดึงดูดผู้คนให้จมลึกลงไปภายใน ไปสู่สู่และจอมยุทธมังกรขาวอดไม่ได้จะมองภาพนั้น พวกเขารู้สึกได้ชัดเจน ว่ามู่เฉินเปลี่ยนไปในอดีตคือหลิงมู่เฉินไร้ขอบเขตแม้จะไม่ได้หมุนเวียนแต่ยังคงปล่อยแรงกดดันที่น่ากลัวออกมาแต่มู่เฉินตอนนี้ไม่มีแรงกดดันอีกต่อไปเขายืนอยู่บนท้องฟ้าพร้อมกับรอยยิ้ม หากทำการสัมผัสจะรู้สึกว่าเขาไม่มีพลังหลิงอีกต่อไปแล้วนอกจากนี้แม้พวกเขาจะเห็นมู่เฉินยืนอยู่แต่ในแสงรัศมี ไปซูซูและคนอื่น ไม่สามารถสัมผัสถึงการปรากฏตัวเขาได้ดังนั้นต่อให้พวกเขาพยายามเปิดการโจมตีการโจมตีอาจไม่โดนแม้แต่เสื้อผ้ามู่เฉินก็ได้ไปซูซูกับจอมยุทธมังกรขาวมองหน้ากันด้วยการตกใจ พวกเขาไม่มีทางเชื่อหรอกว่ามู่เฉินได้สูญเสียคือหลิงไปแล้วดังนั้นจึงมีเพียงคำอธิบายเดียวว่าทำไมพวกเขาถึงไม่รู้สึกถึงการปรากฏตัวของอีกฝ่าย ก็คือช่องว่างระหว่างพวกเขากับมู่เฉิน ต่างกันเกินไป และเหตุผลหนึ่งเดียวมู่เฉินก้าวผ่านภัยบัติเทียนจุนเข้าสู่ระดับเทียนจื้อจุนไปแล้ว ท่านเทพประสบความสำเร็จจริงหรือนี่ไปซูซูนั้นพูดขึ้นด้วยความตกใจ แม้นางจะไม่คุ้นเคยกับระดับเทียนจื้อจุน แต่นางสามารถอนุมานได้จากช่องว่างระหว่างผู้บัญชาการปีศาจโลหิตและจอมปีศาจโลหิตเหตุผลที่นางเชื่อมั่นในตัวมู่เฉินมาตลอด ก็เนื่องจากไม่มีทางเลือกอีกแล้ว มู่เฉินเป็นความหวังสุดท้ายและนางก็เชื่อมั่นในความหวังนี้มากเพื่อที่ตนจะไม่แหลกสลายบังคับให้ตัวเองคิดว่ามู่เฉินสามารถช่วยพวกนางจากความทุกข์ทรมานได้แต่ทว่าในใจลึกๆของนางไม่คิดเลยว่ามู่เฉินจะก้าวเข้าสู่ระดับเทียนจื้อจุน เมื่อนางเห็นมู่เฉินตอนนี้นางจึงรู้สึกตกใจอย่างไม่อาจจินตนาการได้ อัจฉริยะแท้จริง จอมยุทธมังกรขาวถอนลมหายใจ ในฐานะคนที่เข้าใจมหาพันภพเขารู้ว่าความสำเร็จของมู่เฉินน่าตกใจเพียงใดอัจฉริยภาพของชายคนนี้ประหนึ่งสิ่งที่ได้รับพรจากสวรรค์โดยแท้จริงขณะเดียวกันเขาก็ชื่นชมยินดี เขาไม่เคยคิดเลยว่าสิ่งที่สร้างไว้ในตอนนั้นจะทำให้ความปรารถนาของเขาสมหวังในตอนนี้ ขณะไปสู้ๆกับคนอื่นตกตะลึงกับความสำเร็จของมู่เฉิน ใบหน้าจอปีศาจโลหิตก็ดูเปลี่ยนไปอาการเยาะเย้ยก็หายไป การปรากฏตัวของมู่เฉินตอนนี้ จอมปีศาจโลหิตรู้ว่าข้อได้เปรียบของตนนั้นหายไปจนหมดบ้าเอ้ยถ้ารู้แต่แรกข้าก็ไม่ยั้งมือเอาไว้แล้วจอมปีศาจโลหิตรู้สึกเสียใจมาก แม้ก่อนหน้าเขาจะไม่ได้ยับยั้งพลังแต่เขาก็ไม่ได้ใช้ทักษะทั้งหมดมิฉะนั้นต่อยมู่เฉินจะเก่งขนาดไหน ก็คงจะต้องได้รับบาดเจ็บหนักแน่ไม่ต้องพูดถึงการดักจับเขาและสร้างความก้าวหน้าแบบนี้ สายไปแล้วที่จะเสียใจตอนนี้ จากสีหน้านั้นเขารู้ว่าจอมปีศาจโลหิตคิดอะไรอยู่จอมปีศาจโลหิตนั้นพูดขึ้นว่า ต่อให้เจ้าบรรลุระดับเทียนจื้อจุนแต่ก็ใช่ว่าเจ้าชนะข้าได้ แต่ตอนนี้แกมีคุณสมบัติพอจะคุยกับข้าในระดับเดียวกัน ในเมื่อเป็นแบบนี้ถ้าเจ้าตกลงข้าจะนำคนออกจากโลกใบนี้มู่เฉินเลยบอกว่าไม่สายไปหรือจะคิดไปตอนนี้ ขณะพูดเขาค่อยๆลืมตา นอกจากนี้แกคิดจะเปิดตูดทั้งที่ก่อหายนะมากมายในโลกใบนี้นะหรือสายตาจอปีศาจโลหิตเปลี่ยนไปข้าแค่ไม่ต้องการสู้กับเจ้าจนถึงจุดที่ไม่มีใครชนะนั่นคือเหตุผลที่ข้าเสนอที่จะถอยเจ้าคิดว่าข้ากลัวเจ้าหรือไง เมื่อมองไปยังจอมปีศาจมู่เฉินก็ยิ้มจากนั้นก็วาดตาประทับ มิติก็ผันผวนร่างสองร่างก็ปรากฏ งั้นก็ชี้แนะข้าด้วยมู่เฉินทั้งสามมองไปยังจอปีศาจโลหิตมิติรอบตัวก็ผันผวนทำให้สวรรค์และโลกสั่นไหว จอมยุทธมังกรขาวและไปซูซูก็กลืนน้ำลายก่อนจะสูดหายใจ ช่างเป็นทักษะเทพที่น่ากลัวจริงๆแม้ก่อนหน้านี้วิชาสามพิสูจน์ของมู่เฉินจะทรงพลัง แต่ก็ไม่ได้ทำให้เขาตกใจ ทว่าเมื่อเขาก้าวเข้าสู่ระดับเทียนจื้อจุนก็สร้างการตกใจให้กับจอมปีศาจโดยแท้จริงนั่นเป็นเพราะตอนนี้มีจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนถึงสามคนด้วยกันสวรรค์และโลกแตกสลายก่อตัวเป็นหลุมนับไม่ถ้วนพร้อมเกษตรมิติก่อร่างเป็นมือขนาดยักษ์คว้าจอมปีศาจโลหิตเอาไว้ แสงสีแดงเข้มที่ไม่สิ้นสุดก็พวยพุ่ง ถัดมาร่างปีศาจขนาดยักษ์เริ่มปรากฏทำลายมือนั้นก่อนจะหนีไป ทว่าจังหวะนั้นมู่เฉินชุดขาวปรากฏด้านบนและชี้นิ้วกดลงมา พายุสร้างหายนะระหว่างสวรรค์และโลกก่อนจะก่อตัวเป็นเสายักษ์พุ่งเข้าหาร่างปีศาจ เผชิญหน้าแบบนี้ร่างปีศาจสีแดงก็เหวี่ยงหมัดปะทะกับเสา แต่ทันทีที่สัมผัสเสาสลายไป กลายเป็นลมที่คมกริบนับไม่ถ้วน ก่อให้เกิดบาดแผลทั่วร่างจอมปีศาจเสียงร้องโหยหวนด้วยความบาดเจ็บก็ดังขึ้น ตอนนี้มู่เฉินบรรลุระดับเทียนจื้อจุนไปแล้วการโจมตีของเขาน่ากลัวเมื่อก่อนที่ต้องทุ่มสุดกำลังจอมปีศาจโลหิตจึงไม่สามารถจัดการเขาได้อย่างง่ายดายอีกแล้วเมื่อร่างปีศาจสีแดงเข้มถูกขัดขวางเอาไว้ โดยมู่เฉินชุดขาว มิติก็เกิดความผันผวน มู่เฉินชุดดำปรากฏตัวต่อหน้าร่างปีศาจทั่วร่างเปล่งประกายแสงออกมาราวกับผลึกแก้วประหนึ่งว่าร่างกายเขากลายเป็นหยกขาวไปแล้วนี่คือพลังกายภาพระดับเทียนจื้อจุนที่แท้จริงขณะเปิดใช้งานเขาสามารถควบคุมพลังที่ไร้ขอบเขตระหว่างสวรรค์และโลก ทำให้พื้นฟ้าแตกเป็นเสียงพื้นดินพังทลายโดยการเคลื่อนไหวที่ง่ายๆมู่เฉินชุดดำใช้พลังกายระดับเทียนจื้อจุนฟาดฝ่ามือออกไปแม้จะดูเบาและไร้พลัง แต่เมื่อปรากฏ ก็เหมือนกับออกมาจากมิติกระแทกบนหน้าอกร่างจอมปีศาจสวรรค์และโลกโยกคอนจากกระบวนท่านี้ ก่อนทุกคนจะได้เห็นร่างปีศาจสีแดงราวกระโดนผลกระทบครั้งใหญ่ ร่างกระเด็นออกไปท่ามกลางเสียงโหยหวนร่างก็เริ่มแตกสลายเมื่อเกิดการแตกร่างหนึ่งก็กระเด็นออกมาพร้อมกากเลือดเต็มปากนี่คือจอมปีศาจโลหิต จากการแลกกระบวนท่าจอมปีศาจโลหิตตกอยู่ในตำแหน่งเสียเปรียบ ไม่เหลือแรงจะต่อต้านได้ ภาพเงาทั้งสามนั้นปรากฏขึ้นปิดล้อมสามทิศรอบตัวอีกฝ่ายพวกเขากวาดสายตาทำให้จอมปีศาจรู้สึกถึงอาการหนาวเหน็บ เมื่อมองไปที่แววตามู่เฉินที่เต็มไปด้วยไอสังหารจอมปีศาจโลหิตก็รู้ว่ามู่เฉินไม่ทางปล่อยเข้าไปแน่ สายตาจึงค่อยๆเปลี่ยนไป แกคิดว่าตัวเองชนะแล้วหรือ เขาพูดขึ้นด้วยเสียงดุร้าย มู่เฉินก็เลยรวบรวมแสงริงที่ปลายนิ้วไม่คิดจะพูดอีกเตรียมปิดฉากการต่อสู้ แต่ทันใดนั้นจอมปีศาจโลหิตก็กัดลิ้นเลือดกันทะยานออกมากลายเป็นอักขระสีแดง และระเบิดเปิดเป็นช่องมิติอักขระปีศาจ ปีศาจยาตา พร้อมน้ำเสียงช่องมืดราวกับว่ามีเส้นทางไม่รู้เชื่อมไปที่ใดพร้อมความน่ากลัวจากภายใน เมื่อตัวเขาเห็นภาพนี้ดวงตาเปลี่ยนไปความรู้สึกนี้ปลายทางของเส้นทางก็คือจักรวรรดิปีศาจนี่คือโลกสีดำสนิททั้งดวงอาทิตย์และดวงจันทร์มืดมิดราวกับว่ามีแสงสีดำปกคลุมไปทั่ว ทันใดนั้นความผันผวนปรากฏขึ้นก่อร่างเป็นช่องมิติซึ่งดึงดูดความสนใจของสิ่งมีชีวิตทรงพลังมากมาย ทุกสายตาต่างมองไปอีกปลายด้านหนึ่งของช่องมิติ ดูเหมือนจะมาจากพิภพเขตล่าง มีคนใช้อักขระปีศาจดูจากความผันผวนนั้นน่าจะเป็นเผ่าเซี่ยเสียไม่คิดว่าเผ่าเล็กๆจะมีจอมปีศาจขึ้นได้ซ่อนไว้ดีจริงๆแต่ก็เป็นเพียงเผ่าเล็กๆไม่ค่อยมีรากฐานไม่งั้นจะถูกบีบให้ต้องใช้อักขระปีศาจได้อย่างไรที่นี่ก็หมายความว่าพวกเขาดึงดูดความสนใจของคนอื่นพิภพเขตล่างนั้นจะไม่เป็นของพวกเขาอีกต่อไป อักขระปีศาจนี้สามารถเรียกจอมปีศาจลงไปได้เพียงคนเดียวมาดูกันว่าใครจะสนใจ ขณะพวกเขามองหน้ากัน ก็ไม่มีใครคนไหนต้องการจะเคลื่อนไหว ท้ายสุดแล้วพิภพเขตล่าง ถูกกองทัพปีศาจโลหิตสูบจนแห้ง มูลค่าจึงเหลืออยู่ไม่มาก และภายใต้สถานการณ์ที่ไม่แน่นอน ไม่มีคนฉลาดที่ไหนเข้าไปหรอกนะ ขณะเหล่านักรบราชันปีศาจพูดคุย รัศมีศพก็แผ่ซ่าน ภาพเงาสีดำบนบัลลังก์กระดูกก็ลืมตาตื่น มีรัศมีความตายที่ลูกข้าหลงเหลือไว้บนร่างชายคนนั้น มันต้องเป็นคนฆ่าลูกชายข้าแน่ ภาพเงาขนาดยักษ์พูดขึ้น ก่อนที่ฝ่ามือจะหลุดจากตัว และพุ่งเข้าไปยังมิติ เมื่อคนอื่นสังเกตเห็น หัวใจพวกเขาสั่นสะท้าน นั่นคือจอมปีศาจเทียนเหยสื่อ เผ่าซือมัว ทำไมจอมปีศาจระดับนี้ถึงเคลื่อนไหวล่ะ เผ่าซือมัวเป็นหนึ่งในสามสิบสองเผ่าหลักของจักรวรรดิปีศาจตามมิติ ภาพสีดำนั้นคือผู้นำเผ่าซือมัวตำแหน่งจอมปีศาจระดับเทียน ที่รู้จักกันว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่แข็งแกร่งสุดของจักรวรรดิปีศาจ โดยทั่วไปแล้ว จอมยุทธระดับนั้นไม่ออกตัวอย่างง่ายดาย นี่ทำให้ทุกคนรู้สึกตกใจมาก แม้ว่าจอมปีศาจระดับเทียนจะส่งมือไปยังพิภพเขตล่าง แต่มือของจอมปีศาจระดับเทียนไม่ใช่สิ่งที่จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนจะเทียบได้ ดูเหมือนว่าจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนในพิภพเขตล่างเคยสร้างความขุ่นเคืองให้ท่านผู้นั้น คิกคิกช่างน่าสังเวชจริงๆ ความตั้งใจหายไปจนหมด เมื่อมีการเคลื่อนไหวของจอมปีศาจระดับเทียน จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนของมหาพันภพคนนั้น ก็ไม่มีทางรอดชีวิตไปได้ ในพิภพเขตล่าง มู่เฉินมองไปยังช่องมิติที่เชื่อมโยงกับโลกอื่น ด้วยดวงตาเปลี่ยนไป ด้วยความคิด คือหลิงไร้ขอบเขตก็ก่อตัวขึ้น เป็นมือขนาดใหญ่ พยายามจะทำลายช่องว่างมิตินั้น สวรรค์และโลกก็แปรปรวน แต่ช่องทางเพียงสั่นสะท้านไม่ได้แตกออก ทันใดนั้นเขาสัมผัสได้ถึง รัศมีที่น่ากลัวกำลังผ่านเข้ามา รัศมีปกคลุมไปทั่วโลก ทุกคนตัวสั่นสะท้าน แม้แต่ฟ้าดินยังส่งเสียง รัศมีนี้ เขาไม่ใช่คนที่ไม่คุ้นเคยกับรัศมีประเภทนี้ นี่เป็นสิ่งที่เขาเคยได้รู้จากองค์ชายเผ่าซือมัว แต่เห็นชัดว่าเจ้าของรัศมีนี้แข็งแกร่งกว่าไม่รู้กี่เท่า จอมปีศาจโลหิตก็อึ้งเหมือนกัน และพูดว่าจอมปีศาจเทียนเหยสือ แม้ว่าอัครปีศาจสามารถนำความช่วยเหลือจากเหล่านักรบราชันปีศาจมาให้เขาได้ แต่เขาไม่คิดมาก่อนว่าจะเชิญจอมปีศาจระดับเทียนได้ ต้องรู้ว่าแม้แต่ในจักรวรรดิปีศาจจอมปีศาจระดับเทียนเป็นสุดยอดจอมยุทธโดยทั่วไปบุคคลแบบนี้จะไม่สนใจการอัญเชิญของเขา แต่ไม่ว่าเขาจะรู้สึกตกใจแค่ไหน นี่คือความจริง หลังจากตกใจ จอมปีศาจก็เยาะเย้ยแกนี่โชคร้ายจริงๆ ถ้าอีกคนที่เรียกมาเป็นจอมปีศาจธรรมดา ตัวมู่เฉินอาจรักษาสถานการณ์ไม่แพ้ได้แต่ใครจะคิดว่าคนที่มาจะเป็นจอมปีศาจระดับเทียนของเผ่าซือหมัวมู่เฉินก็ไม่ได้สนใจการเยาะเย้ยใบหน้าเริ่มเปลี่ยนไปรัศมีความตายพวยพุ่งออกมาเห็นชัดว่าจอมปีศาจระดับเทียนเผ่าซือหมัวกำลังพยายามทำลายปราการของพิภพเขตล่างเพื่อลงมาที่นี่ เห็นได้ชัดว่าจอมปีศาจระดับเทียนมีพลังที่ไม่อาจจินตนาการได้แม้ปราการป้องกันของพิภพนี้จะแข็งแกร่งแต่ก็แตกสลายลงด้วยความเร็วที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่กี่นาทีตัวเขาเห็นแสงสีดำปรากฏขึ้นนอกโลกซึ่งดูคล้ายกับมือมือนั้นปลดปล่อยแสงสีดำออกมาบิดกลายเป็นเกลียวและกลายเป็นภาพคล้ายกับเทพปีศาจที่ยืนอยู่นอกโลก สายตามองทะลุผ่านสิ่งกีดขวางมองไปยังมู่เฉินแกคือคนที่ฆ่าลูกชายข้าใช่ไหม เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงล่อจอปีศาจระดับเทียนเผ่าซือมัวได้อ๋อนึกออกแล้วข้าเคยฆ่าองค์ชายเผ่าซือมัวไปคนหนึ่งนี่ ก่อนที่ซือเทียนโหยจะตายได้ทิ้งรัศมีไว้บนร่างเขาแต่จอปีศาจระดับเทียนเผ่าซือมัวไม่สามารถตรวจจับได้เมื่อเขาอยู่ในมหาพันภพ แต่กลับสัมผัสได้เมื่อจอปีศาจโลหิตทำการเชื่อมโยงไปยังจักรวรรดิปีศาจมู่เฉินก็พยักหน้าในเมื่อเป็นแบบนี้ข้าจะปรับแต่งแกให้กลายเป็นหุ่นเชิดเพื่อเป็นเครื่องสังเวยให้กับลูกที่ตายไปของข้า จอปีศาจพูดขึ้น พอได้ยินมู่เฉินก็ยิ้มข้ากลัวว่าแกจะไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการน่ะสิโอ้จอปีศาจระดับเทียนเนี่ยพูดขึ้นว่าแกคิดว่าการได้เป็นเจ้าพิภพเขตล่างแห่งนี้แล้วจะสู้ข้าได้หรือข้าเองก็ไม่ได้ยิงพยองขนาดนั้นไม่ว่าเขาจะมั่นใจแค่ไหนเขาก็ไม่คิดว่าตอนนี้เผชิญหน้ากับจอปีศาจระดับเทียนได้ แม้ว่านี่จะเป็นเพียงร่างเสมือนที่สร้างขึ้นจากมือก็ตาม แล้วแกจะทำอะไร จอปีศาจหัวเราะ ทว่าจอปีศาจเทียนเหยสือนั้นกลับเริ่มขมวดคิ้วเขารู้สึกถึงความไม่ปกติไม่ว่ายังไงฆ่ามันให้ได้ก่อน เขาคิดแบบนี้ เขายื่นมือออกไปรัศมีศพที่ไม่สิ้นสุดก็กระแทกกับปราการพิภพพลังที่น่ากลัวทำให้โลกทั้งใบสั่นสะท้าน พื้นฟ้าแตกเป็นเสียงพื้นดินถล่มทลายเผชิญหน้ากับพลังทำลายล้างของจอปีศาจเทียนเหยสือตัวมู่เฉินกลับไม่ได้กลัวจนเขาเนี่ยค่อยๆหลับตา รอความตายเลย จอปีศาจก็เยาะเย้ยถึงแม้จะสงสัยว่าทำไมอีกฝ่ายสงบได้แบบนี้ ทว่ามู่เฉินไม่ได้ให้ความสนใจจอปีศาจ โลกสั่นสะเทือนต่อไป ไปซูซูและจอมยุทธมังกรขาว ก็มองไปยังนอกโลกด้วยความหวาดกลัว พวกเขาสามารถบอกได้ว่ารัศมีศพที่น่ากลัวพยายามจะเจาะเข้ามาในขอบเขตของโลกใบนี้และภายใต้การโจมตีของจอปีศาจเทียนเหยสือโลกก็ดูเหมือนจะพังทลายลง ทว่าทันใดนั้นมู่เฉินก็ลืมตาพร้อมรอยยิ้มและจ้องมองออกไป จอมปีศาจเทียนเหยสือ เมื่อเห็นแบบนั้น เขาก็มองมู่เฉิน เขาชี้นิ้วออกไป แล้วสมีศพไม่สิ้นสุดก็รวมตัวกัน ก่อร่างเป็นกะโหลกขนาดยักษ์ เปล่งเสียงกรีดร้อง พยายามจะทำลายระนาบมิติ จากมุมมองการบดขยี้นี้สามารถฉีกรอยแตกในระนาบได้ แต่เมื่อกะโหลกกำลังสัมผัสกับระนาบ เสียงฟ้าร้องก็ดังขึ้น และทำลายกะโหลกนั้น ใครกล้าท้าทายข้า จอมปีศาจถึงกับตะโกนขึ้นมา มู่เฉินเห็นแบบนั้นก็ถอนหายใจ ในที่สุดก็มาแล้ว ตัวเขาคายมือ ผงหินนั้นปรากฏ ยามนี้มิติฉีกขาดออกจากกัน ทะเลสายฟ้าเริ่มกวนตัว ร่างเงาสง่าผ่าเผย ถือกระทาสายฟ้าปรากฏนอกโลก จังหวะนั้นเสียงเขาก็ดังขึ้น เป็นถึงจอมปีศาจระดับเทียน ถ้าอยากหาคู่ต่อสู้นัก ก็มาที่แคว้นวูของข้าสิ ทำไมต้องรังแกพิภพเขตล่างเล็กๆนี้ด้วย คิดว่าในมหาพันภพไม่มีคนแล้วหรือไงกัน โอเคครับ เจอโอกาสหน้าคลิปหน้า บ๊ายบาย ไปแล้วเด้อ